เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้มาพบกับ GAME Dead by Daylight กัน วันนี้ผมจะมานั่งไต่แรงอื้อหือกว่าจะขึ้นจากห้ามาสี่ได้เนี่ยผมเจอแรงหนึ่งแรงสองมาทุกตาเลยกว่าจะขึ้นมาได้ ก็วันนี้เดี๋ยวจะมาทำคลิปไต่แรงกัน ดูดิเมื่อวันนี้มันจะขึ้นสักขีดไหมเฮ้ย ไปไปดูกันใน GAME เลยดีกว่า โอ้มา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 อื้อหือทำไมชอบโดนไม้ตลอดเลยอะครับ มา โอ้เดี๋ยวใต้ดินมะเนี่ยไม่ใช่ เพื่อน ไปปั่นกับเพื่อนอ่ะอยากปั่นกับเพื่อนแล้วเพื่อนอยู่ไหนกัน เพื่อนอยู่ไหนกัน โอ้ยมีคนอยู่เยี่ยม สวัสดีครับ อืม แล้วตานี้ฆาตกรตัวอะไรเลยนี่ ฆาตกรแบบโอ้ The Chef มองใครอยู่วะแมวไม่ทำงานน่าจะไม่ได้มองเรา แต่เราปั่นกับไอ้แว่นไปน่าจะลุ่งอยู่ แค่ปั่นให้ได้สักสามเครื่องเออช่วยเพื่อนสักสามที วิ่งผีสักหน่อยนึงอะไรอย่างงี้ก็น่าจะเออ มองใครวะ เฮ้ยบ้าปะเนี่ย เร็วไปแล้ว มันเร็วไป มันเร็วไปนะ ตกใจเนี่ย เมื่อกี้เกือบสับตีนแตกเบาเบาเบา เออ ถ้าแมวขึ้นปุ๊บกูวิ่งเลยอ่ะกูไม่สนแล้ว น่ากลัวจัดเออมัน โอ้ยเหี้ยโอ้ย แม่งเอ้ย ไอ้บ้า มาจากไหน โอ้ย ไม่เกรงใจชุดสวยๆอย่างเขาหน่อยเหรอ ฮะ ไม่เกรงใจชุดเขาหน่อยเหรอ เออเว้ย เฮ้ยหมดแล้วหมดแล้วโอ้โหเอ้ยอีกนิดเดียวเอง อืม อันนี้เพื่อนโอ้โห มามามาเร็วมาเร็วมาเร็ว เฮ้ยผมลืมชื่อตัวนี้ไปแล้วเนี่ย ไม่ค่อยได้เห็นไม่ค่อยได้เล่นด้วย เออ ไอ้บ้าเอ้ย ทำไมทำมาอย่างนี้ล่ะครับ โอ้ มา ปั่นกันดีฟ้า เออ โอ้ยมาว่ะมันมาว่ะ มองจากตรงไหนวะ มองจากตรงไหนนี่ไงนี่ไง อืม โอ้ย โอ้ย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 ตะขออยู่นี่ไอ้เราไปยากกูน่ากลัว ตะขอมันอยู่ตรงนี้โอ้ยใต้ดินด้วย เวรแล้วไง เวรแล้วเวรแล้ว โอ้ย น่ากลัวจังเลยถือมีดเนี่ย เออเว้ย เออมันไล่ตัวนู้นแล้วมันไล่คนนู้นแล้ว มานี่ ไปเร็ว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  ไปปั่นไปปั่นกับเพื่อน วันนี้เพื่อนเพื่อนเพื่อนมาช่วยกันทิวก่อน ช่วยกันทิวก่อนเอาอยู่ไหนอะ มันไปไหนแล้วอะ อ๋อไปฮิวเองไปฮิวเองละ อย่านะมาโดนโอ้เพื่อนจุกอยู่โอ้แล้ววันนี้เปิดไอ้ขั้นสามหมดแล้ว เยี่ยมถือว่าเป็นงานอยู่ ผมนี่อยากจะฝึกจุกกับเขาเป็นบ้างจริงๆเออ เฮ้ยเดี๋ยวไว้มาเร็วๆ มันไม่มีไอ้นี่ด้วยนะน่ะ อะไรนะทำให้ฮิวช้าลงอ่ะ มานี่มานี่ เออ โอ้ยมันมาว่ะมาว่ะ โอ้ยเหี้ย เฮ้ย เฮ้ย อ้า เฮ้ย อย่า อ้า ทำไม ทำไม มันเดินเร็วอ่ะ นิสัยไม่ดี มีแมงมุมมะเนี่ย โอ้ อะไรวะ คือมันไปดูดใครมา มันไปดูดไอ้นั่นน่ะ ไอ้เฟดดี้กูเกิลอะไรอะ โอ้ แย่เว้ยแย่ เฮ้ย สักคนได้โปรด สักคนเยี่ยม มาแล้ว มันไม่ได้เฝ้า เพื่อน มาเร็ว ระวังนะ เออ มาแล้ว มาแล้ว เออ มันมอง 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 โอ้ย โอ้ย มันมอง โอ้ย โอ้ย ชิบหายเอ้ย ไปไล่ส่องไฟดีไหมฮะ ฮะ โอ้ อย่านะ โอ้ย เพื่อนโดนแล้ววะ เออ เพื่อนครับ อย่าเพิ่งตายนะครับ อย่าเพิ่งล้ม แล้วผมฮิวตัวเองก่อน แล้วผมไปช่วยฉายไฟ รอผมแป๊บหนึ่ง อือ อยู่ไหนวะ ว่าไปไม่มี perk ดูคนเจ็บนี่วะ อ้าว แล้วอยู่ไหนกันเนี่ย เพื่อนครับ ปั่นกับเพื่อนดีไหม เนี่ย อ่ะ หวังว่าคงไม่มีโนวันใช่ไหม กลัวมากขึ้นตั้งแต่ขึ้นแรงแดงมาเนี่ย เจอบ่อยมากเลย โอ้ย มาตรงนี้ปะเนี่ย มาตรงนี้ปะเนี่ย ไม่มา มันไปใต้ดินนะ ป้าเอ้ย มาบอ อย่านะ อย่านะ โอ้ยมันมองอ่ะมันมอง มันหาที่มองเออ ตกใจ อย่าอย่า มามามาเรามองเราดูคนเจ็บไว้มี Borrowed Time ผมมี Borrowed Time โอ้ยมีประตูอยู่ตรงนั้นอยู่อันหนึ่ง มา เฮ้ยมองใคร ไปมองใคร มันยังไม่หมดอีกเหรอเนี่ย มันดูดจนหมดแก้วยังเนี่ย ยังไม่หมดอีกเหรอ มันขั้นสาม ขั้นสามหลายรอบมากเลยนะ โอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้ย โอ้ยปล่อยดีไหมหรือไปช่วยปล่อยหรือช่วย ขั้นสามหมดแล้วค่อยนี่ดีกว่าไหม เฮ้ยมันมาว่ะ เฮ้ยมันมาว่ะเฮ้ยมันมาว่ะ เฮ้ยมันมาว่ะเฮ้ยมันมาว่ะ มันมาว่ะโอ้ย มันไล่ดุเดือดเหลือเกิน ขึ้นไหมแรงขึ้นไหม <laughs> หวังว่าคงขึ้นใช่ไหม ไม่ขึ้นปะเนี่ยโอ้ยไม่ขึ้นว่ะ อะไรวะ เอ้ย อันเนี้ยถ้าเราไม่ล้มนะเราได้แล้วเนี่ยเอ้ยนี่มัน ปั่นไฟมาถึงอันนี้ดิ ไม่แย่ว่ะแย่แย่แย่ การไล่ล่าที่พ่ายแพ้ แมลงไม่ขึ้นอ่ะ โอ้โหเจอแรงหนึ่ง ไปดูผู้ชมหน่อยดิไปดูหน่อยดิเขาเล่นกันยังไงเอา ล้มแล้วอ่ะ <laughs> ไม่สนเลยทิ้งเลยเนี่ย เฮ้ย เพื่อน เขาทิ้งแกไปแล้วอ่ะ เพื่อนเขาทิ้งแกไปแล้วอ่ะ เอา เอาไปไงพี่ว่าไงพี่จะเอาไง ช่วยเหรอเฮ้ยเลย เอาว่ะ เอาว่ะค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆย่องค่อยๆย่อง โอ้มันไม่มีคนยกเลยนะ พี่เขาไม่มายกว่ะโอ้ย ช้าไปไปทิ้งเถอะ เอ้ยมาแล้ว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  มาแล้ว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  โอ้มันดูดไม่เลิกเลยเว้ย ดูดไม่เลิก เอา ไม่นะ ปล่อยหนูไปเถอะ <laughs> เฮ้ย จะฆ่าก็รีบแขวนดิ เออ ดีมาก ไม่ต้องให้พูด ต้องให้กล่าว เออ ตาย โอเคครับ นี่สองหมื่นหนึ่งก็ยังไม่ขึ้นเหรอเนี่ย อื้อหือ โอ้ยแรงตกไปเลยวะ จากแรงหนึ่งเป็นแรงสองเลยอะ โอเคครับ เอาเป็นว่าผมขอจบไว้ในเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะ ไว้เจอกันใหม่ part หน้า part หน้าต้องขึ้นให้ได้ เราจะไม่ยอมแพ้ เราต้องขึ้น rank หนึ่ง เราจะปฏิญาณกันไว้ตรงนี้เลย โอเคก็ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย